สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องติดตามคลิป Winya มาตลอดนะ จาก เอฟ ซี หลายๆท่านติดตาม น้ำเขื่อนอุบลรัตน์กับ Winya เนาะ ทุกคลิปเพิ่นก็มาให้กำลังใจเบิ่งติดตามน้ำ ก็รู้สึกว่าโอ้น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ที่แรกว่าสิบ่มีน้ำด้วยซ้ำไป แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหพี่น้องเอ้ยน้ำมหาศาลเลยถนนอุทยาน ปิดไปแล้วเด้อครับเด้อบ่ให้รถผ่านแล้วนะครับ รถใหญ่ๆอาจสิผ่านได้อยู่แต่ก็เสี่ยงรถน้อยนี่จบเลยนะครับเด้อถนนอุทยานเลาะริมเขื่อนเลาะภูเขานะครับ คลิปนี้ Winya ก็เลยสิพาไปติดตามทางอำเภอโนนสังนะครับเริ่มจากนี่เลยนะครับเริ่มคลิปจาก เนี่ยสถานีนะครับเด้อ สถานีควบคุมไฟป่าภูเก้าภูพานคำนี่นะครับสำนัก บริหารพื้นที่อำเภออนุรักษ์ สิบ นะครับ อุดรธานีนะครับมันอยู่เขตอุดรธานีนะครับเนาะ นะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ พันธุ์พืชนี่แหละครับ คันพี่น้องฮู้อ่าติดตามคลิป Winya สิฮู้นะครับว่า อ่าสถานีควบคุมไฟป่าอยู่หม้องใดอยู่ตรงที่ Winya ขับรถมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ข้ามภูขาดนะครับตรงสกายวอล์ก เลยสกายวอล์กลงมานิดนึงนะครับ นั่นแหละครับตรงนั้นแหละอยู่ซ้ายมือนะครับตรง Winya มานั่งกินกาแฟถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งอะนะครับเนาะเอามื้อนี้สิให้พี่น้องเบิ่งว่าน้ำจุดนี้มันก็ท่วมคือกันเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง ท่วมแล้วนะครับมองนั่งกินกาแฟนั่นเบิดสิทธิ์แล้ว นะครับนี่ เอาเนี่ยเอาบ่บ่จอดลงไปนะครับเพราะว่ามันรถลงไปบ่ได้เขาเจ้าบ่ให้รถลงไปนะครับ เห็นบ่ครับน้ำนั่นบ่ น้ำอยู่หม่องจอดรถเลย ร้านกาแฟน่ะมิดไปแล้วนะครับท่วมไปเรียบร้อยแล้วเห็นบ่นั่น นะครับ ร้านกาแฟนั่นเห็นบ่ท่วมหมดแล้วครับเห็นบ่ เบิ่งดูครับน้ำแห้งซะแล้วเนี่ยหม่องจอดรถนี่บ่มีแล้วนี่เห็นบ่ จอดรถนี่บ่จอดบ่ได้เลยเพิ่นบ่ให้ลงแล้วนะครับเอาไปเบิ่งหม่องบ้านศิลา นะครับ หม่องปลาแห้งหลายๆหม่องปลาไอ้ เขาเอิ้นหยังก็คือปลาปลาแผ่นติ <laughs> ปลาแผ่นหรือปลาหยังพี่น้อง ปลาที่แบบ เป็นแผ่นๆเป็นใน คือพวงมาลัยนี่ <laughs> นั่นล่ะปลาแห้ง นั่นล่ะแถวนั้นล่ะครับไปเบิ่งเนาะว่าน้ำมัน ใกล้สิล้นถนนไปนะครับ Winya กับบ่ทันมาจักเที่ยตั้งแต่ ติดตามคลิปทางพุ่น อ่ะไปเบิ่งกันครับ ไปดูกันว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นขนาดนี้ ระบายน้ำเต็มที่เลยนะครับน้ำคลองก็ไหล โจ้ยจุ่ยๆโลดนะครับ นี่นะครับตรงถนนตรงนี้ยังบ่ทันท่วมนี่ครับแนมๆไปนี่บ่ทันท่วม เพราะว่าอ่าคือมันระบายน้ำเริ่มเริ่มระบายแห้งแล้วนะครับ นี่พี่น้องมึงดู โอ้ยพี่อะ เบิ่งดูพี่พี่น้อง พี่ให้เรือพี่น้องมีเรือประชาชนมาจอดนี่พี่เลยครับ อืมยังบ่ทันถึงถนนนะครับ ตรงนี้นะ ก็ถือว่าน้ำหลายอยู่เด้นี่มาจอถนนแล้วนะครับ จอถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เนาะ ดู พูดล่ะโอ้ยนะครับ จอ ติดถนนแล้ว บ้านท่าศิลานี่นะครับ บ้านท่า ท่าศิลานี่แหละ เอ้า เดี๋ยวจะไปเบิ่ง ตรงที่อ่า จากท่าศิลานี่ เข้าไปทางหมู่บ้าน แต่แดดก็ออกเด้พี่น้องแดดเปรี้ยงเลยเด้ อากาศยามมื้อเช้าเริ่มหนาวๆแต่ยามแลงยังยังยังร้อนอยู่ ได้เปิดแอร์นอนอยู่ นะครับเพราะมันยังร้อนอยู่ ก็บ่ฮู้ว่าฝนมันสิเบิดไป Winya ติดตามในอ่ารายงานอากาศนะครับกรมอุตุเพิ่นบอก ฝนก็สิมาอีกอยู่ซั่นว่า แต่ อ่าสามสิบหกจังหวัด หกสิบสามจังหวัด โดนแน่ๆเพิ่นว่า จักสิโดนช่วงใดนะครับบ่บ่บ่ บ่ฮู้นะครับ ว่าฝนสิมาจั่งใด เนี่ยมันแดดแจ่มดีๆครับ แดดบักแห้งเลยเห็นบ่แดดแป๊ดเลยนะครับ อากาศก็เย็นลงจักหน่อยนะครับเนาะ อากาศก็เย็นลงจักหน่อยอยู่ เย็นเย็นสบายอยู่ นะครับ ออกจากท่าศิลามุ่งหน้าไปทุ่งนา อ่า สะพาน น้ำล้นจากๆนะครับ บนถนนตรงนั้นมันท่วมไป นั่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะ พาไปเบิ่งไปเบิ่ง นี่แหละครับ เห็นปะสิเลี้ยวไปทางโรงเรียนบ้านหนองทุ่มนี่แหละนะครับ ถนน จากอ่า บ้านทาศิลานะครับ ไปบ้านหนองทุ่มนี่แหละน้ำที่ท่วมนะครับ ถ้าพี่น้องอ่าคือตามคลิป Winya กับสีหูเนาะ นะครับเลี้ยวไปเบิ่งพี่น้องไป งัวเขาเจ้าก็เดือดร้อนแล้วล่ะพี่น้องสังเกตแล้ว เห็นบ่ เพราะว่า มันน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมแล้วก็สิลำบากเนาะนี่ งัวควายเขาเจ้าได้ได้เอามางัวนี่ก็มาไว้เทิงนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ เพราะว่าแสดงว่าท่วมแล้วล่ะเนาะ เขาเจ้าไม่มีหม่องหม่องเอางัวไว้แล้วล่ะคอกงัวคอกหยังเขาเจ้าก็สิท่วมเบิดนี่ งัวเป็นยี่สิบสามสิบตัวนะครับ ก็เห็นใจเพิ่นนี้นะนะพี่น้องเนาะมันมันท่วมเฮ็ดจังได เนาะเป็น น้ำนะครับเนาะเฮาก็บ่ฮู้เฮ็ดจังใดเขาเจ้าเนาะไปพาติดตามมีหน้าที่ Winya มีหน้าที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ติดตามมวลน้ำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ทงหน้าตะกี้นะถ้าตอนคลิปก่อนๆนู่นนะที่พาพี่น้องมาเบิ่งตอนนั้นน้ำหม้องนี้บ่มีเด้นี่แม่นบ่ครับน้ำตรงนี้บ่มีตอนนี้ท่วมเขาเบิดแล้วนะเห็นบ่ขาวอากลากนะพี่น้องนี่นะครับถนนตรงนี้ที่ลัดไปบ้านหนองทุ่มนี่แหละนะครับออกจากทันศิลาไปบ้านหนองทุ่มนะครับเด้อถนนเส้นนี้นะครับนะครับเห็นบ่ครับมาบ้านนี้ที่ Winya ว่าเขาเขาจะเอางามอยู่นี่เห็นบ่นี่กำลังม่านของปองแป้งท่วมแล้วเด้อครับเด้อเนี่ยท่วมไปที่เรียบร้อยนั่นเห็นบ่ธงนั่นเห็นบ่นั่นงานนั่นเห็นบ่นั่นงานนี่นี่เลี้ยงเหยนะเขาสิเกี่ยวเลยเด้อครับเขาสิได้เกี่ยวแล้วก็บ่ได้เกี่ยวเด้อครับนี่นั่นอีกธงอีกหม่องนึงเห็นบ่นั่นเลี้ยงเหยอยู่นั่นท่วมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่วมแล้วเห็นบ่นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นได้ระบายน้ำนะครับได้ระบายน้ำนะครับเบิ่งดูนะครับท่วมบักแห้งนี่ครับท่วมอีหลีหลอเลยเด้นี่ท่วมบักแห้งเลยเด้นี่เบิ่งดูเนี่ยจังทงนี่งานนี้จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเพราะว่าเขามันน้ำท่วมมันนั่นเนาะท่วมม่านเขาไหมพี่น้องแม่นบ่เนี่ยเบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่มาตัวนั้นบ่ทันมีแม่นบ่นั่นล่ะครับ Winya ก็เลยมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งเอาไปเบิ่งตรงสะพานนะครับเนาะตรงสะพานน้ำไหลน่ะเป็นจังไดแน่นี่เรือเขาจะเอามาจอดนี่เบิดเลยพี่น้องเรือมาจอดฟังนี่เนี่ยน้ำติดอยู่ถนนนี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยน้ำนี่ติดอยู่ข้างถนนรถ Winya นี่ขับอยู่นี่เห็นบ่นี่นะครับถ้าปีที่แล้วนี่ตรงนี้มากบ่ได้นะครับแต่ว่าปีนี้ระบายน้ำเร็วนะครับน้ำอาจสิบ่ขึ้นมาเร็วเพราะว่ามีการระบายน้ำมากเลยนะครับรู้สึกว่าระบายน้ำแห้งอยู่นะครับเดี๋ยวเบิ่งดูพี่น้องเอา Winya สิลงไปเบิ่งจักหน่อยให้พี่น้องไปเห็นน้ำเนาะว่ามันเป็นจังไดแน่นะครับไปลงไปเบิ่งพี่น้องว่านี่ความเดือดร้อนของประชาชนเนาะของพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนแต่ว่าถนนนี่มันก็อีกคืบนึงไปน้ำขึ้นทางตรงนี้คืบนึงแสดงว่าท่วมแน่นอนไปลงไปเบิ่งข้างล่างครับเนี่ยถนนพังหมดเพราะว่าน้ำท่วมแม่นบ่เพราะน้ำท่วมมันก็น้ำอมถนนพี่น้องคันว่าน้ำขึ้นมลาดรถมันก็สิบ่แม่นนะนี่เห็นบ่พี่น้องไอ้ไอ้ขี้ยังเงียมันยังฟูขึ้นมาอยู่แสดงว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มันน้ำยังขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งแล้วน้ำบ่ได้ลดลงมากนะครับก็แสดงว่าน้ำเขื่อนยังขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับพี่น้องก็บ่งบอกว่าน้ำมันยังขึ้นอยู่นี่ขี้เงียมันฟูขึ้นมาไหมครับเนี่ยเห็นบ่ครับ พี่น้องหันติดตามติดตามคลิป Winya คลิปที่แล้วเนาะน้ำนี่บ่ทันมีได้ตอนนั้นเห็นบ่มันเป็นงานหน้าอยู่เด้เห็นบ่นี่น้ำขึ้นอีกคันศอกนึงนี่ล้นล้นถนนแล้วไปบ่ได้แล้วเนาะครับเบิ่งดูเป็นทะเลไปเบิดแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ครับข้าวที่ Winya ว่าอยู่โซนนั้นก็จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวได้พาเลาะไปเบิ่งเนาะครับเนาะนี่แหละครับปัญหาเรื่องน้ำมันมากเกินไปมันก็เดือดร้อนผู้อยู่เหนือเขื่อนข้าวที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ก็เสียหายบ่ได้เกี่ยวเลยเนาะครับเนาะคันระบายลงไปหลายพี่น้องทางอยู่ใต้เขื่อนก็สิเดือดร้อนอีกนะครับข้าวทางบนก็บ่น้อยมากมายเลยโอ้เขาเจ้ายกสะดุ้งได้บ่น้อพุ่นเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งลุ้นเบิ่งพี่น้องยกสะดุ้งยกสะดุ้งได้บ่เนาะก็เขาเจ้าก็เอาเวเอาวิกฤตเป็นโอกาสเนาะเพราะว่าล่องแพขึ้นมาล่องสะดุ้งขึ้นมาอืมเอ้าเขาเจ้าคือบ่ยกสุดเนาะหรือมันบ่มีปลาโอ้มันอาจสิเรือแล่นเรือแล่นนะครับเนาะโอ้บ่บ่มีบ่มีครับหรือจั่งใดเอามีอยู่เด้ล่ะติดอยู่เด้ล่ะพุ่นเห็นบ่ครับโอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่พุ่นล่ะเขาเจ้าก็สิตักเอาอยู่ดอกหาแนวตักแล้วนะครับพี่น้องไปเบิ่งไปไกลๆเด้อเขาเจ้าได้ปลาอิหยังอืมได้อยู่เลยคือครับเขาเจ้าก็สิได้ในมาหาแนวตักนี่นะอืมแนวตักเอาเนาะนะครับนี่แหละครับน้ำเบิ่งดูตรงนี้อันติดตามคลิป Winya อยู่เรื่อยๆก็สิฮู้นะครับถนนเส้นนี้ก็ยังยังยังสัญจรได้อยู่นะตอนนี้นะครับ Winya สังเกตว่าน้ำนี่น้ำนี่ยังขึ้นมาอยู่ครับเนี่ยน้ำนี่ยังขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เด้เนี่ยสังเกตอยู่นะครับเนาะคันน้ำลงนี่มันจะมีมีขยะขึ้นมาแล้วมันน้ำสิลดลงไปลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับเอ้าเดี๋ยวไปพาติดตามเบิ่งครับว่าแถวอ่าหมู่บ้านท้ายบ้านฝั่งคุณจะเป็นจังไดเนาะเฮาสิไปถึงอำเภอโนนสังนู่นแหละนะครับไปเลาะไปเรื่อยๆพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเนาะน้ำเป็นจังไดแน่พี่น้องสิได้ฮู้ได้ทราบนำผมนะไปไปเบิ่งพี่น้องโอ้ยนะครับพี่น้องเนาะถ้าคิดไปผมก็อดได้ตนเขาเจ้าบ่ได้เนาะพี่น้องประชาชนเนาะคือฮอดคืออีพ่ออีแม่เฮาตะกี้พ่อแม่ Winya ตะกี้ก็จังซี่ล่ะเฮ็ดนาว่าว่าข้าวบ่ได้เกี่ยวปีใดน้ำท่วมก็บ่ได้เกี่ยวครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละพี่น้องเนาะก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะก็เอาใจช่วยกันนะครับเนาะลืมตาอ้าปากบ่ได้นะครับคนชาวไร่ชาวนาเฮาเนี่ยเนาะก็เลยโตนอยู่เด้นะพี่น้องเนาะคิดเบิ่งให้ดีเด้อเนาะไอ้ผู้ลูกผู้เต้าเรื่องได้ไปเฮ็ดงานทางไกลต่างจังหวัดก็เก็บเงินไว้ได้เด้อนะครับเพื่อ พ่อแม่เพิ่นสิได้ทุนเฮ็ดซื้อพันธุ์ข้าวพันธุ์น้ำมาปลูกไปเฮ็ดต่อไปเพราะว่าเฮ็ดแล้วน้ำท่วมมันก็บ่ได้ผลแม่นบ่ครับได้บ่ได้ผลก็บ่มีข้าวมาเฮ็ดแนวเฮ็ดข้าวปลูกต่อไปเด้นะเบิ่งดูนะครับเนี่ยเบิ่งดูครับนี่สองฝั่งเลยเด้เบิ่งดูนี่สองฝั่งเบิ่งดูบ้านหลังนั้นก็ท่วมมิดจัดเพียโอ้สากันเลยพี่น้องพูดนะเอ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อนี่นั่งซิดปลาตกปลาเนาะจังซี่ล่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งใดน้ำท่วมโอ้ยพอบ่มีห่มบ่ <laughs> มีห่มกลางแดดแน่เนาะพี่พ่อข่อยเอ้ยนั่นนะครับนี่เขาเจ้าได้ปลาอิหยังตกปลาเอ้าบ่เบิ่งเด้อครับเนาะเดี๋ยวมันสิช้าเวลาพาพี่น้องไปเบิ่งอำเภอโนนสังนะเบิ่งดูครับเห็นบ่ที่ Winya ขี่อยู่นี่ก็คือคันแม่นมองมุมสูงๆมานี่หรือเฮาแนมอยู่ไกลๆมาก็สิว่ามันขี่รถลุยน้ำเลยครับเบิ่งดูแม่นเบิดนี่พี่น้องนี่เนี่ยเบิ่งดูท่วมหมดนะครับเข้าเข้าหน้าเขาเจ้าตอน Winya มาถ่ายอ่าคลิปก่อนๆน่ะเนาะคลิปที่ผ่านมานะครับแต่พี่น้องน่ะก็เข้าไปเบิ่งเด้อเข้าไปเบิ่งในช่อง Winya พาเที่ยวน่ะเข้าไปนั่นแหละครับก็สิเห็นเนาะเบิ่งดูนี่พี่น้องเนี่ยเบิ่งดูหมดเห็นบ่ครับบ่ได้เลยเด้นี่ข้าวน้ำสปาก็สิบ่ได้นะครับเนาะโอ้นะครับเฮ็ดจั่งใดได้นะพี่น้องก็เข้าใจเพิ่นอยู่เด้นะครับว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ผลนะมันเป็นจั่งใดก็ทั้งเสียทั้งเงินค่าคันบ่ผู้บ่มีรถแม่นบ่ก็ต้องจ้างเขาเจ้าไถไร่ละเท่าใดพี่น้องคิดเบิ่งค่าแรงหั่นคันเราบ่มีเงินเฮ็ดเองก็บ่ไหวส่วนเฮ็ดบ่ไหวเราต้องจ้างเงินก็มาแต่ไสพี่น้องเนาะก็เป็นตาเหลือโตนอยู่เด้นี่เบิ่งเรือเขาเจ้าโอ้ยบ้านหลังนี้ติดอยู่เกาะไปเว้าซื่อดอกบ้านหลังนี้เป็นเกาะเลยล่ะไปนี่แม่นบ่พี่น้องเบิ่งโดนนี่น้ำน้ำรอบไหมน้ำรอบบนไหมในบ้านเพิ่นเป็นเกาะเลยล่ะอยู่ในเกาะเลยก็ว่าได้เด้นะโอ้ยเขาสิได้เกี่ยวบ่น้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยว Winya สิเบิ่งนี่แม่เขาแก่แล้วเด้ครับในน้ำมันสิท่วมท่วมห่วงเขาแล้วนี่แหมโอ้ยพี่น้องดูเอาแต่เสียดายแต่ว่ามันเป็นสิบ สิบไร่ติอยู่นี่เนาะเอาพี่น้องเอาใจช่วยกันมันก็บ่มันก็บ่พอเกี่ยวมันพี่น้องมันมันบ่แม่นว่าแก่แหมเขามันมัน มันบ่ทันพอเกี่ยวไหมพี่น้องเว้าซื่อดอกเขาบ่ทันพอเกี่ยวไหมสิไปเกี่ยวจังใดค่าค่าลางคนอาจจะคือบ่เกี่ยวเอาแม่นบ่นี่บานมาเบิ่งเบิ่งซุมนี่นี่แม่นบ่นี่อันนี้สุกเหลียงเห่อเลยเด้นี่คันน้ำเขื่อนเพิ่มขึ้นมานี่บ่เหลือเด้พี่น้องนี่บ่เหลือท่วมแท้ๆถิ่มเลยได้เขานี่สิได้เกี่ยวอยู่ลำล้อนี่แม่พี่น้องแม่นบ่ปาดน้ำสูงกว่าเขาเขาจะไปกั้นไว้หม้องใดบุนี่ครับเขาเจ้าเฮ็ดคู่กันไว้หม้องใดบุอ่าภาวนาเด้อจะท่วมของเขาเจ้าเถอะครับเล็ดโตนซาดเนาะเฮ็ดก็เมื่อยเมื่อยสุดสิได้ปานนี้เนาะบัดสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ยแก้ไขกันจังใด ได้โตนแท้เนาะปุ่นฟัง Winya อยู่โอ้ยเดี๋ยวลงไปเบิ่งจะข้าวพี่น้องไปเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งจะข้าวกันนะเว้ยเนาะเทียบให้เบิ่งจะข้าวกันว่ามันเป็นจังไดมันความแตกต่างกันน้ำเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งข้าวครับเอานี่พี่น้องสิให้เบิ่งเนี่ยเขาเขาเจ้าเนี่ยงานอยู่นี่บ่ต่ำกว่ายี่สิบ สามสิบไร่ทั้งหมดเด้นี่เนี่ยแม่นหมดนี่ครับนี่นี่ดงนี่นี่เห็นบ่พี่น้องที่แนมเห็นอยู่นี่แม่นเบิดเด้เนี่ยเขาสุกเลี้ยงเห่อเด้นี่นะครับน้ำแต่ว่าน้ำก็เกือบสิถึงห่วงเขาเลยเด้นี่แต่ว่าบางเบิ่งระดับน้ำอีหลีอีหลอเอานี่เอานี่มาเบิ่งพี่น้องนี่น้ำเด้นี่นี่น้ำอีกฝั่งหนึ่งเด้นี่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 พี่น้องเหลืออยู่ศอกเดียวก็สิขึ้นถึงถนนนี่นี่เห็นปะเนี่ยเหลืออยู่ศอกเดียวสิขึ้นถึงถนนบาดนี้ฝั่งนั้นมันเลิกเขาน่ะต่ำกว่าถนนลงไปประมาณเป็นว่าแล้วน้ำอยู่นี่มันมันสูงกว่าหันเป็นว่าถ้าเกิดมันไหลทะลักลงไปนี่พี่น้องว่าสิเหลืออีหยังบ่เอาเป็นบ่แต่เสียดายนะครับกับภาวนาอย่าเพิ่มมีฝนตกภาวนาให้เขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นระบายน้ำลงไปค่อยๆระบายน้ำค่อยลดลงไปมือละศอกมือละว่าก็ได้นะครับเขาเจ้าสิได้เข้าหม่องนี้ก็สิได้เกี่ยวแม่นบ่พี่น้องเล็ดโตนกันบ่แม่นหยังดอก Winya มาเห็นแล้วพี่น้องมาเห็นกับตานี่มันมันมันความรู้สึกอีกแบบนึงแม่พี่น้องความรู้สึกอีกอย่างนึงเด้เฮามาเห็นบรรยากาศจริงๆอะมันความรู้สึกอีกแบบนึงเนาะครับกับกับเฮาเห็นภาพพี่น้องเห็นภาพนี่เบิ่งเบิ่งดีๆเด้อครับเบิ่งแล้วพิจารณาซอยกันเนาะเป็นตาเล็ดโตนบ่คันแม่นหน้าอีพ่ออีแม่เฮาเอาสมมุติว่าตรงเนี้ยหน้าทงนี่ที่แนมเห็นอยู่ตอนนี้ถ้าแม่นหน้าอีพ่ออีแม่เฮาสิเฮ็ดจังได๋เฮาสิลิโตนเพิ่นบ่พี่น้องนี่เขาสิเกี่ยวอยู่แล้วเด้ครับเขาสิเกี่ยวอยู่แล้วเด้คันเกี่ยวตอนนี้ก็เกี่ยวบ่ได้เพราะน้ำมันท่วมน้ำมันหลายลดลงเกี่ยวบ่ได้คนสิไปเกี่ยวคันจ้างคนค่าแรงมื้อเท่าใดบาดนี้ค่าแรงที่มาจ้างเกี่ยวข้าวนี่ว่าสามร้อยกว่าสิบคนมื้อละ สามพัน สิมีเงินบ่ขายข้าวอยู่นี่ ก็แทบแทบบ่คุ้มนะครับเนาะ แต่ลิตนมาครับคิดเบิ่งดีๆนะคิดคิดหัวอกอีพ่ออีแม่เฮานะถ้าเป็นหน้าอีพ่ออีแม่เฮาเด้นี่ คิดจังใดพี่น้อง เนาะ โอ้ย ตัวนี้ไปไปเลาะไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าหน้าจะเทิมท่วมเด้ออีพ่อเด้อให้อีพ่ออีแม่ได้เกี่ยวข้าวกันนี่ นะครับ ก็เลยตนให้ โอ้ยเมื่อยน้ำเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็ หดหู่จิตใจนะ Winya ก็บ่ได้มา ว่า ผู้ใดเด้อครับเด้อบ่ได้ว่าว่าผู้ใดมา เฮามาช่วยกันแก้ปัญหาจั่งซี้ได้บ่ น้ำมันท่วมหรือพี่น้องเฮ็ดหน้าแล้งได้บ่หรือหน้าแล้งบ่มีน้ำอีก คันแล้งไปแล้วบ่มีน้ำใส่ข้าวอีกบ่หรือจั่งซั้นบ่ เอาพี่น้องมาช่วยกันพิจารณานะครับเนาะนี่เห็นบ่เฮียมาจอดอยู่เพียละคันแท้เพิ่น เนี่ยเข้ากับแก่แล้วเด้นั่นที่เรือจอดอยู่คันขึ้นดีกะ ท่วมอีกละแม่นบ่พี่น้อง ครับ นี่พี่น้องน่าสิเป็นหน้าพี่น้องบ้าน บ้านหนองทุ่มนี่ล่ะเนาะ ผมว่าเด้นี่ จังได้ก็หน้าพี่น้องบ้านหนองทุ่มเฮานี่ล่ะ นี่ล่ะครับหมู่บ้านเพิ่นนะครับพุ่นน่ะ น้ำฝั่งหนึ่ง สิล้นถนนแล้วอีกหน้าฝั่งหนึ่งอยู่ต่ำกว่าถนนเป็นว่า ถ้าน้ำมันหิวหรือมันพังบึ้มลงไปนี่ ก็สิบ่เบิดติครับหน้าทงนี่แม่นบ่ ครับเอาพี่น้องบ้านหนองทุ่มเด้อ Winya พาเที่ยวเป็นกำลังใจให้ภาวนาให้น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ลดลงเร็วๆ ฝนจะเพิ่มตกเด้อนะครับเนาะ ครับ Winya ก็ขอภาวนานะครับอย่าให้ น้ำมาอีกเถอะ ครับให้น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ลดเร็วๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะ ครับผม Winya พาเที่ยวสิพาไปติดตามคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ คลิปต่อไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งถนนจาก บ้านหนองทุ่มไป อำเภอโนนสังเนาะถนนช่วงนั้นมันไปหากันได้บ่น้ำขึ้นหลายปานนี้มันท่วมไปหรือมันท่วมถนนแล้วมันไปได้บ่สัญจรได้บ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับไปติดตามเบิ่ง เติดค่าพี่น้องได้มีโอกาสได้เดินทางมาก็สิได้หลีกเลี่ยงนะครับเนาะหันมาบ่ได้เนาะก็คือถนนอุทยานนี่ได้ยินข่าวว่าปิดไปเรียบร้อยแล้ว เอาคลิปนี้ หันมีประโยชน์หรือได้ความรู้กับพี่น้องกดไลค์กดแชร์วิทยานะครับเด้อ อ่ะคลิปต่อไปติดตามไปเบิ่งน้ำจากบ้านหนองทุ่ม ไปอำเภอโนนสังนะครับถนนเส้นนั้นนะครับลัดเลาะ พาทุ่งนาไปหันละ อ่ะคลิปนี้สวัสดีครับผม พี่น้องบ้านหนองทุ่ม